สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาเปิดราคาควายผู้นะครับ สิบแปดตัวนะครับ เป็นควายผู้ชุด ผู้ใดจะไปเลี้ยงไว้ทับขุนนะครับ พี่น้อง ก็มีตั้งแต่ อายุ น่าจะ เจ็ดแปดเดือนนะพี่น้อง อายุก็ประมาณนี้แหละนะครับ พี่น้อง เจ็ดแปดเดือนไปหาขวบนะครับ บ่เกินนี้นะครับพี่น้อง จะพาเบิ่งนะพี่น้องสิบแปดตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวผู้นะครับพี่น้อง ตัวแม่บอ ตัวแม่ตัวเห็นได้ท้ายนี่ ยังบ่ทันได้เปิดนะครับ ต้องรอคุยเอา แล้วก็ตัวหุ้นตัวมุมนั่นนะครับพี่น้องที่ว่าเป็นลูกผสม จะเก็บไว้นะครับ เป็นตัวผู้เพิ่นจะเฮ็ดไว้ไว้เฮ็ดพอพันธุ์นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะพี่น้องควายไทย ผู้ใดสายขุนแล้วเอาไปเลี้ยงไว้ล่อขุนนะครับเนี่ย ควายอยู่ ลาดบัวหลวงนะครับ อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะพี่น้องติด ติดฝั่งปทุมนะครับ ติดลาดหลุมแก้วนะครับ พี่น้อง เขาเรียกแถวไหนนะพี่เขตแถวนี้ ถ้าจะมาแถวนี้ วัดวัดเจดีย์หอยนะพี่น้องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ ก็มี ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นะพี่น้องใส่กะ ปนๆกัน ราคา ยกเลยนะครับพี่น้อง ตัวละสองหมื่นสามพันนะครับ ยกรวมเลยนะครับ สิบแปดตัว นี่นะครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อยเข้ามาเบิ่งนะพี่น้อง ผู้ใดมีแนวทางไปเลี้ยงไว้ขุนหรือ ล่อขุนนะครับ ก็ไปเลี้ยงไว้อีกจัก ปีนะครับพี่น้อง แล้วก็ขุน เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะแปะใส่คลิปให้นะครับ โทรสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเลยนะพี่น้อง ควายสุขภาพดีนะครับ มีตัวนี้นะพี่น้องที่ว่าเก็บไว้กับตัวแม่นะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ควายลูกผสม
เชื่องมันเคยกินพวก
<laughs> นี่นะพี่น้อง นี่ผมจะเก็บไว้ เอาไว้คุ้มฝูงแล้วมั้งครับเนี่ย
ตัวเมียก็มีตัวเมียก็มีก็มาเลือกกันได้ใครจะซื้อ
ตัวเมียก็มีนะพี่น้องมีแม่ มีแม่ลูกก็มีนะครับทั้งหลังนะพี่น้อง
มองไปถ่าย
เดี๋ยวพาไปย่างเบิ้งนะครับ จักหน่อยแล้วค่อยมากก็ค่อยเข้ามาเบิ้งเอานะครับ
ซื้อควายต้องมาดูตัวจริง
<laughs> แม่นครับต้องมาเบิ้งตัวจริงนะครับมาเลือกเอาตัวที่มัก ตัวผู้นี่แยกไหมครับหรือยกไปเลย
มันก็อย่างนี้
อยากยกนะครับพี่น้อง
ว่า มันจะได้ผัวตัว
ขั้น
ตัวเล็กด้วย
ครับขั้นผู้ใดเอาไปต่อกะสายคุ้นก็น่าจะไปได้นะพี่น้อง นี่นะครับตัวใส่ลองลงมา เดี๋ยวพายางไปเบื้องข้างหลังนะครับ อึ๊บอึ๊บ นี่นะพี่น้อง ตัวแม่ก็มีแม่ลูกก็มีแม่ม่านก็มีนะพี่น้อง ร้อย ยี่สิบกว่าร้อยสามสิบร้อยสี่สิบก็มี ร้อยสี่สิบห้าก็มีนะพี่น้อง นี่นะครับ
นี่อยากให้ดูตรงนี้
มีหลายเกรดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ชุดแม่พันธุ์นะพี่น้อง มีทั้งลูกผสมมีทั้งไทยนะครับ ราคาก็มาสอบถามเอานะพี่น้อง เจ้าของเขามาเบิ้งนะพี่น้องเรามาคุยกันราคาก็มีตั้งแต่ ห้าหกหมื่นสี่หมื่น ฮอดแสนแสนกลางๆนะพี่น้อง มันมีแม่ใหญ่ๆอยู่บ่จักแม่ดอกนะครับ แม่ที่ร้อยสี่สิบสี่สิบห้านะครับ นี่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ท้องใหญ่แล้วนะครับนี่
แก่แล้วเนี่ย
นี่ก็ลูกผสมนะพี่น้อง น่าจะใกล้คลอดแล้วมั้งครับเนี่ย
ใช่ใช่แล้ว
เพจกำลังบวมนะพี่น้อง นี่นะครับ เปื้อนแน่นะพี่น้องเปื้อนขี้ตม
น้ำอุดร
ตัวนี้ก็นะประมาณร้อยสามสิบ กว่านะพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง นี่ก็มีแม่ลูกก็มีนะครับ <coughs> ลูกชายเป็นลูกชายสร้างอุดรนะครับนี่
แล้วใส่บิ๊กเบิร์ดไปเนี่ย
อ๋อผสมบิ๊กเบิร์ดไปแล้ว ผ่านรอบยังครับท้องยังครับผ่านแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับลูกชาย สร้างอุดรนะครับพี่น้องกับแม่ ท้องบิ๊กเบิร์ดนะครับ ตัวนี้เพิ่นซื้อมาตอนนั้นสามแม่ลูกนะพี่น้อง แสน กลางๆแสนห้านะครับตอนนั้นซื้อมา ตั้งแต่ตัวน้อยนี่น้อยๆนะครับตั้งแต่บ่ทันได้ผสมพุ่นละนะครับพี่น้อง ราคาก็ ค่อยเข้ามาคุยนะพี่น้องมี หลายราคานะครับ ตั้งแต่หลักหมื่นฮอดหลักแสนนะพี่น้อง มอมแมมนะครับ อ่อนนะครับ หลายนะครับพี่น้องซื้อเขาซื้อเขาจนหลาย ขายออกนะครับพี่น้อง น่าจะจงไว้บ่หลายนะครับ ก็ลองเข้ามาเบิ่งนะพี่น้องสนใจลองเข้ามาเบิ่งมา ชมตัวจริงนะครับพี่น้อง มักตัวใดก็ใคร มา เบิ่งมาเลือกเอานะครับ เป็ดก็มีนะพี่น้อง ลาบลาบลาบ <laughs> นี่นะพี่น้องชุดตัวผู้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวจะ ขึ้นเบอร์โทรติดต่อให้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับ ไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ